ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องผี จนกระทั่งเจอเรื่องนี้กับตัว คืนนั้น ฉันส่องกระจกในห้องน้ำ เตรียมตัวเข้านอน จู่ๆ เงาในกระจกก็เริ่มแปลกไป มันขยับเองได้ ทั้งๆที่ฉันยืนนิ่งๆ ตอนแรกคิดว่าตาฝาด เลยขยี้ตา แล้วมองใหม่ คราวนี้เงาในกระจกยิ้ม ยิ้มแบบน่ากลัวสุดๆ ฟันแหลมคมโผล่ออกมา ฉันขนลุกซู่ รีบวิ่งออกจากห้องน้ำแทบไม่ทัน พยายามคิดว่าคงเป็นแค่ความฝันร้าย แต่พอกลับเข้าไปอีกที เงาในกระจกก็ยังยิ้มอยู่เหมือนเดิม แต่คราวนี้มันกระซิบด้วย ฉันอยู่นี่มานานแล้ว น้ำเสียงเย็นยะเยือกสั่นไปทั้งตัว ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็ไม่กล้าส่องกระจกบานนั้นอีกเลย และยังคงสงสัยว่า เงาประหลาดในกระจกนั้น มันคืออะไรกันแน่ และมันต้องการอะไรจากฉัน บางทีมันอาจจะยังอยู่ตรงนั้น เฝ้ารอใครบางคนอยู่ก็ได้